สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำคลิป สูตรนี้ครับ ท่านต้องดูสูตรนี้ให้ได้ ท่านใดที่ชอบเลขรูดเลขวิ่งต้องดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญอีกสูตรหนึ่ง สำหรับรัฐบาลงวดวันที่1ครับ 1/2 สูตรนี้จะเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดนี้ครับผมย้อนไปให้ดูก่อน ต้องย้อนดูครับท่านจะได้เอาไปคำนวณย้อนดูได้ ว่าเริ่มเข้าตั้งแต่งวดไหน ผมจะเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดวันที่1ธันวาครับ สูตรนี้ท่านดูตัวเลขดีๆครับแล้วท่านลองเอาไปคำนวณดู เป็นเลขวิ่งที่แม่นจริงๆครับแล้วก็มาจริงๆด้วย ท่านต้องดูสูตรนี้ครับ เราใช้เลขทั้งหมดเลยครับทั้ง6ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง แต่ผมจะใช้เลข4ตัวครับผมจะให้ท่านนำเลขตรงนี้ครับ เอาเลขข้ามเลขครับเราเริ่มจากเลข6ก่อน6 2 2แล้วข้ามมา2ครับ ก็จะเป็น6 2 2แล้วก็2ท่านดูนะครับ สูตรนี้จะมีประโยชน์มากผมว่า เราจะตั้งออกมาเป็นแบบนี้6 2 2 2เราใช้เลขข้ามกันหมดเลยครับ ใช้เฉพาะหลักนี้อย่างเดียว บวกลงมาครับเป็นคู่6 2ได้8 2 2ได้4ครับ8 4ได้12ท่าน ให้ดูเลขตัวสุดท้ายนี่ครับ ท่านต้องดูตัวเลขตัวสุดท้ายนี่ครับ และเลข2ครับ รูด2ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ แล้วเอาเลข2ตัวนี้ครับ รูด2ครับ เอา2มาตั้งตรงนี้ จะมีคู่ของเลข2ครับเริ่มจากเอา2เข้ามาตั้งแต่เรารูดเลข2อยู่แล้ว2แล้ว4 4แล้ว5 5นับไป2ครับจะเป็น7 7แล้ว8 8แล้ว0บวกกันลงมาอีกทีนึงครับนี่ครับ บวกกันเป็นคู่ๆนี่ ก็จะได้เลข2เลข2เลข2ฉะนั้นเรา ลูดวิ่งก็คือเลข2เม็ดเดียวครับ แต่เลขที่จะมาคู่เลข2จะอยู่เลขตรงนี้ครับ เลขตรงนี้2ตัวตรงนี้ ผมจับครับ52 72กลับตัวเลขครับ25 27แค่นี้ครับท่านลูดไปเลยครับลูดวิ่งตัวเดียวเลย2เม็ดเดียว ถ้าเขาชนกันแบบนี้ เราคำนวณงวดที่1มาดูงวดที่16ครับ16ธันวาครับคำนวณที่1 16ธันวาครับเลขออก89552ครับมาข้างล่างครับ895 52ครับ นี่ครับเลขรูดเลขวิ่งครับ อันนี้เลขคู่เขา รูด2เม็ดเดียวครับ ก็เข้าไปที่52ตรงนี้ มาดูงวดต่อไปครับ ดูให้จบครับ แล้วท่านจะมีโชค เอางวดที่16ครับเริ่มจากเลข6เอาข้ามเลขครับเริ่มจากเลข6ก่อน6 8 5แล้วข้ามมา2ครับ6 8 5แล้วก็2ท่านจำสูตรไว้ครับ ได้4ได้7 4 7ได้11ครับ เลขตัวเดียวตรงนี้ครับท่านเอาไปวิ่งลูดได้ อันนี้งวดวันที่16ใช่ไหม ทับ1ทับ68อันนี้มาดูงวดวันที่2ครับ16แล้วก็ต้องออกวันที่2เพราะวันที่1เขาไม่ออกเขาออกวันที่2ท่านดูครับ เลขออก70616มาข้างล่างอีกแล้วครับ16มาข้างล่างอีกแล้วครับ นี่ก็คือรูด1ครับ รูดตัวเดียวครับ เม็ดเดียว เอา1มาตั้งตรงนี้ครับ1ครับนับเพิ่มมา2แต้มก็จะเป็น3แล้วก็4 4นับเพิ่มมา2ก็จะเป็น6 7 9 ถ้าไม่ชนกันครับถ้าตัวเลขสองฝั่งนี่อยู่ตรงข้ามกันท่านต้องรูด2ตัวเลยครับ ตรงนี้ได้เลข0 0 0 แล้วเลข2ตัวตรงนี้ครับ เราจะมาจับคู่กับเลข2ตัวนี้ เพราะว่างวดนี้ ได้เลขวิ่ง2ตัวคือ1กับ0ผลเลขออกครับวันที่2ครับออก70616เนี่ยครับ706แล้วก็16นี่ถ้าจับคู่ครับ ก็จะเป็นตรงนี้ครับ เริ่มจาก1ครับก็จะเป็น1416แต่ถ้าเลขชนกันนี่เราจะเอา เลขไว้ข้างหลังครับแต่ว่าเลขไม่ชนกันนี่เราจะใช้ตัวนี้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นเลขวิ่ง ก็จะเป็น1416และตัวนี้ครับ04แล้วก็06ก็มาตรงๆครับทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ท่านต้องกลับตัวเลขด้วยนะครับ ต้องกลับตัวเลขด้วยครับเผื่อเข้ามาตัวกลับ แล้วก็ออกไปที่16ครับ16แล้วก็06นี่คือเลขรูดเลขวิ่งอีกสูตรหนึ่งครับ ถ้าสูตรนี้มานี่งวดหน้านี่ท่าน ได้คำนวณต่ออีกรอบหนึ่งครับสำหรับสูตรนี้ แต่ถ้ามานี่ผมว่างวดนี้เราได้เฮกันแล้วครับ นี่ครับมา6บน6ล่าง ก็เข้าไปที่06กับ16อันนี้งวดวันที่2/1/69ต่อไปครับ จะมาหางวดนี้17ครับจะได้เลข72หรือ02ก็จะเริ่มจากเลข3ครับ3 7 6แล้วก็6 3 7ได้0 6 6ได้2งวดนี้มา02เลยครับ3ตัวนี่มา งวดวันที่17ครับ เลขออก97202แล้วเข้ามาเลข2ด้วยครับ แล้วมาเลข2แล้วเราต้องมีเลขคู่อยู่ตรงนี้ครับ02เพราะว่าเลขออกไป งวดที่ผ่านมาเลขออก97202รูด2ครับ เม็ดเดียวครับ เพราะว่าเลขก็ออกไปที่972 02นี่ครับ มาเต็มๆเลยครับสำหรับสูตรนี้ ผมว่าท่านยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นใครคำนวณ เลขข้ามเลขแบบนี้ ท่านอาจจะเห็น ช่องนี้เป็นช่องแรกครับ และท่านอาจจะได้มีโชคครับงวดนี้ผมว่า ต้องมีคนดวงดีครับงวดนี้ เอา2มาตั้งตรงนี้ครับ2แล้วก็4 4แล้วก็5 5แล้วก็7 7แล้ว8 8แล้ว0นี่ครับ ได้เลข2ตัวเดียวครับ ถ้าได้เลขชนกันอย่างนี้นะเราจะเอาไว้เป็นเลขหลักหน่วยครับ แต่ถ้าเลขมาคนละฝั่งนี้ เราจะใช้เป็นหลักสิบ และตรงนี้ท่านดูดิครับเขาก็มีของเขาอยู่ด้วยเนี่ย งวดนี้ก็จะได้ตรงนี้ครับ2ก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น5ครับ2แล้วก็7 2กับตัวเลขครับ2 5 2 7แล้วไป2นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างครับแล้ว0 2มาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ได้7 2ครับ แล้ว0 2ก็มาอยู่ตรงนี้นี่ แต่เราได้ชุดหนึ่งก็คือ72มาข้างบน ตรงนี้แต่02มาข้างล่าง งวดก่อนก็มา06ตรงนี้ก็มา52ตรงนี้มาล่าง2ตัวนี่เป็นเลขรูดเลขวิ่งได้ครับนี่ครับ2ตัวนี้ ท่านดูเลข2ตัวนี้ด้วยครับ เป็นเลขวิ่งเลขรูดอย่างดีเลยครับนี่7กับ5ตรงนี้ได้2ก็เข้าไปที่72ตรงนี้เข้าไปที่02เพราะ2มาบนล่าง นี่ครับเลข2ตัวนี้เป็นเลขวิ่งได้4กับ6ตรงนี้ก็คือ5กับ7นี่แหละครับสูตรนี้ผมได้ถึงบอกว่าเป็นสูตรเลขวิ่งเลขรูด แล้วก็จับคู่ให้พร้อม ต่อไปครับ งวดวันที่1/2ครับเริ่มจาก7ครับ7ข้ามมา9 2แล้วก็2ครับก็จะเป็น7 9 2 2 จำสูตรนี้ไว้ครับ ได้6ได้4ได้0ครับ ได้เลข0ครับรูด0เม็ดเดียว ท่านใดที่ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล62ไว้ ซื้อ60ติดไม้ติดมือไว้มั่งนะครับ ซื้อ60 50ติดไม้ติดมือไว้มั่ง เอา0มาตั้งครับ0 2 3นับเพิ่มไป2แต้มครับก็จะเป็น5ตรงนี้ก็เป็น6 8ฉะนั้นตรงนี้ได้เลข8ครับ วิ่ง8สูตรผมจะฉีกกฎ ของเลขดังอาจารย์อื่นครับ งวดนี้ผมให้0กับ8ครับเป็นเลขวิ่งเลขรูด2ตัวนี่ครับ ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง เพื่อมาคู่กับ0กับ8ถ้าเลขไม่ตรงกันผมจะเอาตัวนี้เป็นหลัก10ครับ เริ่มจาก03 05 8ครับ38ออก83จะต้องเป็น83แล้วก็85ยังไงก็ต้องกลับตัวเลขครับต้องกลับตัวเลข ท่านต้องกลับตัวเลขครับ นี่ครับ03 05 83 85ครับ อันนี้งวดวันที่17/1/69งวดนี้จะเป็นงวดวันที่1/2/69ครับ ท่านดูสูตรนี้ไว้ครับ งวดนี้ ไม่แน่ครับ อาจจะได้เฮอะไรก็ได้งวดนี้2ตัวนี่ครับ3กับ5เนี่ย ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมา แคปหน้าจอสูตรนี้ไว้ครับเดี๋ยวรอผลออกครับ ถ้าเลขออกตามที่เรา คำนวณมาเนี่ย ทุกท่านต้องได้เฮเหมือนกันครับสำหรับงวดนี้ งวดวันที่1/2ครับ ถ้าเลขไม่ชนกันให้รูดทั้ง2ตัวนะครับรูด2ตัว ตัวนี้ก็ต้องรูดด้วย เพราะเลขไม่ชนกัน แต่ถ้าเลขชนกันเรารูดตัวเดียวอันนี้เรารูด2ตัวครับ0กับ8ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับดูคลิปนี้ให้จบครับ ดูจบแล้วจะมีโชคครับ ขอบคุณครับ